สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้กะสิพา <laughs> คนไปเบิ่งงัว มาเดินค่ะ บรรยากาศรอบบ้านแมวนะคะ อันทางพุ่นกะสิเป็นฟาร์มหมูนะคะ พี่น้อง
หมูเหรอ
ข้างฝั่งโน้นก็จะเป็นฟาร์มหมูนะคะ ที่เลี้ยงหมูที่หยุดพักไว้ก่อนนะคะ
อยากไปแล้ว หนูร้อน
ฝั่งนี้ถึงนู่นนี่ค่ะบ้านก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่รกแล้วค่ะ เป็นป่าแล้ว
หนูร้อ
มาไปดูก่อนรีบไปดูก่อน
น
อุ้ยนั่นไงวัวเราน่ะ สิ พุ่นพุ่นงัวอยู่พุ่นอยู่ข้างฟาร์มพุ่นพี่น้อง มีงัวตัวเดียว พุ่นมีงัวตัวเดียวพี่น้อง ที่พอว่ากำลังมีลูก
กลัวมันชนหนู
มันไม่ชนหรอกเขาผูกเชือกตาผูกเชือก เดี๋ยวจิมือเอื้อนสิพาพี่น้อง ไปซับหน่อไม้ก้อนนั่นค่ะพี่น้องเฮ้ยมือนี้มือนี้เราสิไปดูหน่อไม้กันไหม
ผูกเชือกไหน
นี่ไงเชือกอยู่ตรงจมูกน้องวัว พุ่นผูกไว้หลังฟาร์มค่ะพี่น้องฟาร์มกับเป็นฟาร์มห่างนะคะพี่น้องพุ่น ยาวไปพุ่น บรรยากาศบ่มีผู้อยู่กับหก
วัวมานี่แล้ว
นี่ไงเชือกหนูวัวมานี่ ระวังไม้ค่ะ ก็เป็นป่าเบิดละค่ะ พี่น้องทางนี้ก็เป็นป่า ทางนี้ก็เป็นคอกไก่ค่ะ
มานี่แล้ว
คอกไก่คอกงัวค่ะ พี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านๆผักกระเดาหวานด้วยค่ะ พี่น้องนี่ผักกระเดาหวานสุดต้นเลยค่ะ นี่บางคน เห็นไหม เรียกน้องสิ
วัว
<laughs> หนูจะตั้งชื่อให้น้องว่าอะไร
ไม่รู้
น้องไม่รู้ เดี๋ยวสิพาหมูเจ้าไปเบิง
หนูยังไม่รู้
มิมิเอาขึ้นหลังมิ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 จะพาไปดูหน่อไม้เรา โอ้ย เห็นไหม ยังไม่มีชื่อเลยวัวชื่ออะไร
เดินไป
หนูต้องตั้งชื่อให้วัวนะคะ
ก็หนูยังไม่รู้อ่ะ
โอ้มีวัวตัวเดียวพ่อให้พ่อได้เลี้ยง
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
วัวตัวเมียเขามีน้องในท้องไง
ทำไมไม่เอาออกอ่ะ
เอาเดี๋ยวยังไม่ถึงวันคลอดไง
เดิน
มีงวดตัวเดียว กำลังงามค่ะพี่น้อง หนูไม่ต้องเดินมาหามิมีนะ อยู่ตรงนั้น ไปตรงต้นไผ่นู่น เออมิมีจะเดินไปหาหนู เออมันไม่มีอะไรหรอกวัวมันน่ารักอยู่ ลูกกระย่านงัว พี่น้องมาจอบไผ่ มันไม่ถึงหนูหรอกลูก เดี๋ยวมือหลังสิพามาซับค่ะพี่น้องอลิซายากพูนงามงาม มึงหน่อไม้ เดี๋ยววันหลังมิมิเอาเสียมให้หนูมาสับหน่อไม้ให้มิมิโอเคไหม
ไม่เอา
ฮะเอาเสียมมาสับไปแกง
ไม่เอา
นี่ตรงนี้เหมือนไฟไหม้แล้ว ข้างปุ่นกับเป็น เขากำลังงามค่ะพี่น้องแต่กระหยาลาย หกค่ะ รกมากจ้า
รองเท้าหนูจะหลุด
อายืนค่ะ
แต่หนูไม่อยากยืน
หนูกลัววัวเหรอลูก โอเคไม่ไม่ต้องไปหาวัวอีกเนาะ